ค่ะก็สวัสดีลูกๆชั้นป .2 ทุกคนเลยนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ของหน่วยวัดความยาวนะคะ ในคลิปนี้นะคะคุณนุ่นจะพาเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะในหนังสือเรียนนะคะในหน้าที่ 152 นะคะเด็กๆมาดูกันในข้อที่1นะคะข้อที่ 1เขาบอกว่าอะไรลูกข้อที่1นะคะเขาบอกว่าบอกความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยวัดความยาวเป็นเซนติเมตรนะคะเด็กๆไปดูที่ข้อที่1นะคะข้อที่1เขาบอกว่าอะไรลูกช้างสูง3เมตรกับอีก38เซนติเมตรนะคะเด็กๆจะต้องรู้นะคะว่าเด็กๆต้องแปลงจากเมตรให้เป็นเซนติเมตรซึ่งครูนุ่นนะคะได้สอนเด็กๆไปแล้วนะคะว่า100เซนติเมตรนะคะ เท่ากับกี่เมตรลูก100เซนติเมตรนะคะเขาจะเท่ากับ1เมตรนะลูกเท่ากับ1เมตรนะคะเด็กๆดูค่ะ3เมตรเป็นไงลูก3เมตรเขามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ3เมตรนะคะเขามีค่าเท่ากับ300เซนติเมตรนั่นเองนะคะให้เด็กๆนะคะเขียน300นะคะตรงช่องว่างนะคะแล้ว300นะคะบวกกับ38ค่ะเด็กๆจะได้เท่าไหร่เอ่ย เด็กๆสามารถตอบได้นะคะ300บวก38นะคะเขาก็จะได้เท่าไหร่คะ338เซนติเมตรนั่นเองนะคะ หยุดให้ก่อนลูก เด็กๆมาต่อนะคะในหน้า153นะคะในข้อที่2นะคะเขาบอกว่าอะไรลูกบอกความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยวัดความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตรนะคะเด็กๆมาดูนะคะทีนี้เราจะแปลงจากเซนติเมตรเป็นเมตรนะลูกเด็กๆมาดูในข้อที่1นะคะเดี๋ยวครูนุ่นทำข้อ1ให้เด็กๆดูนะคะข้อ1เขาบอกว่าตู้สูง185เซนติเมตรนะคะแสดงว่าเราจะต้องเติมอะไรลูกลงในช่องว่างลูก อะไรไม่รู้เซนติเมตรแล้วก็บอก85แน่นอนว่าจะต้องเติมอะไรคะเด็กๆเติม100นะคะจากนั้นลูกเด็กๆคะแปลงจากเซนติเมตรให้เป็นเมตรลูกซึ่งก่อนหน้านี้คุณครูก็บอกไปแล้วนะคะว่า100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตรนะลูกดังนั้นนะคะ100เซนติเมตรก็จะเท่ากับ1เมตรนั่นเองนะคะบวกกับอีกเท่าไหร่ลูก85เซนติเมตรนะคะเราก็จะได้คำตอบในข้อที่1นะคะ ในภาระงานวันนี้นะคะคุณนุ่นจะให้เด็กๆนะคะทำในหนังสือเรียนนะคะในหน้าที่152และก็153นะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ